ตามรอยเท้าพ่อวันนี้ยังคงตามมาดูแนวคิดการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ของชุมชนบ้านคลองตาอินจังหวัดจันทบุรีกันต่อค่ะ จากแนวคิดในการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ตามแนวของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ชาวบ้านคลองตาอินในจังหวัดจันทบุรีได้กลายมาเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์ที่มีกิจกรรมหลากหลาย เป็นแหล่งเรียนรู้สู่ชุมชนอื่นๆ ทั้งในเรื่องของการสร้างเสริมอาชีพเพื่อความพออยู่พอกินของคนในชุมชน
บ้านคลองตาอินแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโดยนำเอา หลักการเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับประยุกต์ใช้มาแนะนำให้พี่น้องประชาชนในเขตบ้านคลองตาอินได้ปฏิบัติตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ไก่อารมณ์ดีซึ่งไม่พึ่งพาอาหารจากโรงงานซึ่งทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยได้มีการ พัฒนาในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดีแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการไก่ไข่อารมณ์ดีซึ่งเป็นไก่ไข่ที่มีคุณภาพนะซึ่งทางกำนันท่านได้ริเริ่มมาเราก็เลยตั้งงบมาในเรื่องของการสนับสนุนผู้กลุ่มผู้เลี้ยงไก่เพื่อไปต่อยอดในเรื่องของความตั้งใจจะเลี้ยงไก่ไข่เพื่อบริโภคเหลือจากบริโภคเราก็ส่งขายต่อให้กับทางชุมชนบ้างทางโรงเรียนโรงพยาบาล
การสร้างเสริมอาชีพอย่างการเลี้ยงไข่ไก่อารมณ์ดี และการสร้างกลุ่มอาชีพต่างๆของที่นี่ เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยอาศัยการเรียนรู้และการมีส่วนร่วม เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาร่วมกัน
การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีแล้วก็มีการเอาวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นหญ้าขนนะครับซึ่งมีอยู่ในชุมชนทั่วไปซึ่งหญ้าขนเนี่ยจะมีโปรตีนเป็นการลดรายจ่ายในการซื้ออาหารเอามาทดแทนให้ไก่กินนะครับแล้วก็ส่วน ผักซึ่งเราปลูกเป็นผักอินทรีย์เนี่ยซึ่งเราขายไม่หมดมันเหลือกลับมาเราก็เอามา ให้ไก่เป็นการทดแทนผลที่ได้จริงๆก็คือเราได้จาก ได้บริโภคไข่ไก่นะครับได้มูลสัตว์จากไก่ ได้ไก่ได้ทำหญ้าในสวนให้เรานะครับสุดท้ายเราก็ยังได้เนื้อไก่เอาไปบริโภค เพื่อเป็นอาหารเสริมให้กับชุมชนของเรานะครับ
การปรับวิถีชีวิตเพื่อความพอเพียงนั้น ต้องอาศัยความอดทนและการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ซึ่งเป็นกระบวนการตามรอยเท้าพ่อที่กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมและสนับสนุน ชุมชนแห่งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า วิถีความพอเพียงนำมาซึ่งความพออยู่พอกินได้อย่างแท้จริง